ก็ที่โชว์ในพิพิธภัณฑ์ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นเขาบอกนะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออยังสวยงามอลังการสักขนาดนั้นถ้าเอามากองครบรวมกันเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยโลคนที่มาเล่าเนี่ยตอนนี้แกเสียไปแล้วนะเรียกลุงเอแล้วกันสมัยนั้นแกก็อายุประมาณ
อืม
สิบสาม สิบสี่ เอง
ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยพอเห็นแสงเทียนแล้วก็บวกกับความวาวของทองเนี่ย
ใช่
พอดูโอ้โห
แล้วเพชรพลอยล่ะเท่าไหร่ใช่ไหมมันดูอลังการมากๆเลยบางคนก็เป็นคนไข้ติดเตียงบางคนก็เกิดอุบัติเหตุตายกระทันหันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะลุงเอเนี่ยเขาบอกว่าเข้าออกคุกเจ็ดครั้ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ใช่ อืมอืม
ปู่โสมมีจริงไหมทำไมถึงกรุวัดราชบูรณะโจรถึงเข้าไปได้
ปู่ เอาแล้วทำไมอ่ะปู่โสมไปไหนล่ะ
เออแล้วปู่โสมทำไมไม่ทำงาน
อ๋อ
ปู่โสมเกิดอะไรขึ้นกับปู่โสมตอนแรกอ่ะเขาจะเจาะวัดราชบูรณะก่อนแต่ว่ามันติดศิลามันขุดไม่ได้
ครับ อืม
เขาก็เลยพักเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่นี่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่อ่ะให้ตำรวจเฝ้าไว้ท่านหนึ่งแต่ตอนนี้ไอ้ตำรวจคนเนี้ยก็เป็นใจ ตำรวจร่วมด้วย
เอาจริงเหรอ
ความโลภมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะจริงๆ
อืม อืม
คนเรานะกิเลสอ่ะเออมันทำได้ทุกอย่าง
ครับ ขออนุญาตขัดอรรถรสคุณผู้ชมทุกท่านแป๊บหนึ่งนะครับอย่างที่ทราบกันน้ำหอมวันทองคาร์เพอร์ฟูมมีสี่กลิ่นด้วยกันนะครับมีกลิ่นอรุณสวัสดิ์สบายละมุนแล้วก็กลิ่นสีสันฝากไว้ด้วยกับวันทองคาร์เพอร์ฟูมนะครับ add ไลน์ไปได้ที่พิมพ์ at นำหน้านะครับ เอ็น ยู ที พี เอช อี อี แอท นัทพีนั่นเองครับฝากไว้ด้วยนะ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับใน อี พี นี้ยังอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่นะครับแล้วก็ด้านหลังเราเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาแน่นอนครับเมื่อครั้งที่แล้วเราพาชมสมบัติที่อยู่ในกรุวัดราชบูรณะนะครับวันนี้มานั่งคุยกับพี่ก้าวเหมือนเดิมพี่ก้าวสวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ เราเดินเข้าไปชมข้างในแล้วที่นี้เรามานั่งฟังเรื่องเล่าประวัติกันดีกว่า
ใช อ่ะเอาเลยเจาะลึกถึงรายละเอียดเนาะ
นะครับที่เรา ถูกต้องถูกต้องที่เราเข้าไปเห็นนี่คือสมบัติในกรุวัดราชบูรณะ
โอเค ใช่
นะครับแล้วก็โดนลักลอบขุดกรุ
ใช่
แล้วก็มีโจรเอาสมบัติไปหลังจากนั้นก็ตามหาสมบัติกลับคืนมา
อืม อืม
แต่ได้บางส่วน
อืม
อาจจะไม่ครบอย่างเช่นแหวนยกตัวอย่างมีทั้งหมดประมาณ
อืม
สองพันวงกลับมาได้แค่หกร้อย
สองพันกว่าวงและ ร้อยกว่าประมาณนั้น
ซึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ค่ะยังไม่ถึงครึ่งก็ที่โชว์ในพิพิธภัณฑ์ก็ประมาณ
ยังไม่ถึงครึ่ง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นเขาบอกนะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออยังสวยงามอลังการสักขนาดนั้นถ้าเอามากองครบรวมกันเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยโล
อยู่ไหนอ่ะ
กระจัดกระจายไปทั่วค่ะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศอันนี้อันนี้เราไม่รู้ว่ามันไหลไปไหนแล้ว
อืมอืม อ่ะมันมันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว
อืมผ่านไปละ
นะวันนี้เราก็มานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่กรุวัดราชบูรณะ
เออ เออ
เรื่องราวความเฮี้ยนป่ะ
ความเฮี้ยน
อาถรรพ์ย้อนกลับไปวันนั้นหน่อยสิเอาแบบคร่าวๆเพราะเราเคยไปคุยที่นู่นแล้วอยากรู้เพิ่มเติมก็คือวันที่เขาไปขุดอะอย่างที่พี่ก้าวบอกว่า
อืม
ไอ้รูเล็กๆตรงปล่องเล็กๆตรงชั้นสองเนี่ย
เออให้เด็กสอดเข้าไป
ให้เด็กสอดลงไปสองคน
สองคน เด็กสองคนตัวเล็กอายุประมาณสิบสามสิบสี่
อืม ครับ
คนที่มาเล่าเนี่ยตอนนั้นที่มาเล่าตอนนี้แกเสียไปแล้วนะเรียกลุงเอแล้วกันลุงเอแกมาเล่าสมัยนั้นแกก็อายุประมาณ
อืม อืม
สิบสาม สิบสี่ เอง
ครับ
แล้วแกเป็นคนตัวเล็กไง
อืม
ก็เด็กมันไม่โตเท่าไหร่เขาก็เลยให้หย่อนลงไป
ครับ
ในรูอ่ะรูก็ไม่ได้ใหญ่มากเนอะที่เราที่เราเห็นนะในกรุเนาะ
อื ม ๆ ๆรูเล็กๆ
เออรูเล็กๆตรงมุมๆอ่ะ
ครับ
ก็ใช้เชือกมะนิดาร้อยแล้วก็เอาตัวลงไปสองคน
อืม อืม
แล้วก็พร้อมกับถุงแป้งถุงปุ๋ยอะไรใส่เอาไปแล้วก็เอาเทียนจุดที่เหล้าค้างไว้ที่ในพิพิธภัณฑ์ว่าเรารวยแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทองมันอลามเรืองไปหมดเลย
ครับ ครับ อื ม ๆ อืม คือเมื่อก่อนเนี่ยพอเห็นแสงเทียน แล้วก็บวกกับความวาวของทองเนี่ย
ใช่
พอโดน โอ้โฮ
แล้วเพชรพลอยล่ะเท่าไหร่ใช่ไหมมันดูอลังการมากๆเลย
ถูกต้องๆๆใช่ แน่นอนพอโจรเอาไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเขากลับมาเนี่ย คือยังไงตำรวจไปตามจับ หรือว่าโดนอาถรรพ์ให้เอาของกลับมา
ใช้เวลาขุดเนี่ยสามคืน
อืม
คืนวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม
ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อย
อืม
เดี๋ยวต้องเท้าความก่อนทำไมมันถึงมาเล่นที่กรุวัดราชบูรณะเรื่องของเรื่องอ่ะกรุมันแตกที่วัดมหาธาตุก่อน
อืม
เมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
กรุวัดราชบูรณะก็สองพันห้าร้อยห่างกันประมาณหนึ่งปี
อืม
มันก็คิดว่าในเมื่อกรุวัดมหาธาตุมีสมบัติกรุวัดราชบูรณะก็น่าจะมีสมบัติด้วยเช่นกัน
อืม
มันก็เลยคิดตามคำให้การของโจรนะนะที่มาให้สัมภาษณ์ที่หลังนะนะลุงเอนะลุงเอบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะไปหาพระ
ครับ อืม
คิดว่าจะมีพระเครื่องแต่ว่าไม่จริงหรอกมันก็ต้องหวังสมบัตินั่นแหละอะไรอย่างนี้แหละ
อืม อืมอืม ๆ
ใช่ไหมก็เวลาทุ่มกว่าๆของคืนวันที่ยี่สิบห้าตอนแรกก็ไปสามคนไปดูลาดเลาคืนที่สองคืนที่สามเนี่ยประมาณสักยี่สิบคนข้างบนนะ
อืมอืม
หลังจากที่พอโรยตัวลงไปแล้วเห็นทรัพย์สมบัติต่างๆมันก็ทุบดึงเอาที่ได้ฉีกขาดอย่างที่ที่พี่อธิบายเมื่อ
อืม อืม
อี พี แรกไปแล้วอะเนาะว่ามันดึงมันกระชากจนเพชรพลอยหลุดกระเด้งกระเด็นหมดเลยเห็นไหมหัวแหวนบางหัวไม่อยู่
อืม หลุดหมดเลยอืมๆ อืม ๆ
ชิ้นส่วนบางอันก็มีแต่เบ้า
ครับ
หัววงหัวแหวนหลุดคือมันฉีกกระจุยกระจายเออแล้วของมันก็จะแบบสเปะสปะเหมือนจิ๊กซอว์เอามาต่อนู่นนิดต่อนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าไอ้โจรพวกนี้นะอย่าว่ามันไม่มีจิตสำนึกเลยมันโลภ
หายหมดแล้ว อืม อืม
ต้นเหตุคือความโลภ
พอเห็นน่ะ พอเห็นของมีค่าแน่นอนอยากได้อยู่แล้วคือ
อืม ร้อยทั้งร้อย
ชีวิตเปลี่ยนน่ะ อะ
ชีวิตเปลี่ยนบอกกูรวยแล้วประมาณนี้เขาเขาคุยกันในในแวดวงว่า
อืม อืม อืม
รวยแล้วทีนี้พอไอ้เด็กสองคนมันหย่อนตัวลงไปมันก็ดึงกระชากกระชากกระชากของก็ส่งกันไปแต่นี้ส่งไปในระดับหนึ่ง
อืม อืม
หลายชั่วโมงแล้วมันก็คิดว่าเฮ้ยถ้ากูส่งไปอย่างเงี้ยเรื่องนี้คือคือคือ reference ได้เลยนะนี่คือเขาเล่าให้ฟังเลยนะคนที่ลงไปอ่ะเด็กในวันนั้นก็เป็นคนแก่ในวันนี้ที่นั่งวีลแชร์เล่าให้เราฟังลุงเอเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทิ้งเราไว้สองคนแล้วไม่ไม่ดึงเราไปเราไม่อยู่ในกุตายเหรอ
อืมๆ อืม อืมๆ อืม ตายนะ
ตายเออมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยขึ้นดีกว่า
อืม อืม
มันก็เป็นข้อดีตรงที่ว่ามันเก็บไม่หมด
อืม เพราะยังเหลือชั้น สาม ข้างล่างอยู่
เหลือชั้นสามข้างล่างแล้วก็เหลือเศษนิดเศษหน่อยที่มันกระชากเพชรพลอยแล้วก็ชิ้นส่วนทองต่างๆที่มันยังคงเหลืออยู่บ้าง
อา อา อืม ๆ
ในนั้นอะไรเงี้ยมันเอาขึ้นไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ถ้าหมดเราคงจะไม่ได้เห็นกันขนาดนี้ถูกไหม
อืม
มันก็ขึ้นไปขึ้นไปเสร็จก็ไปแบ่งกันที่บ้าน
อืม
ยี่สิบคนนะ
อืม
คืนที่สามมียี่สิบคนฟังดีๆบนบนข้างบนนั้นแล้วเขาบอกว่าตอนขนาดขุดเนี่ยไม่รู้เป็นอาถรรพ์หรือหรือเปล่าว่าฝนตกหนักมาก
ครับ ครับ
ฟ้าฝนเนี่ยวิปริตมากเลยน้ำท่วมประมาณเข่า
อื้อฮือตรงพระปรางอืม
ตรงตีนพระปางอะตรงตีนพระปางอะนะข้างล่างอะนะ
ครับ
น้ำท่วมประมาณเข่าเขาบอกว่าฟ้าฝนวิปริตเออแล้วก็ อากาศไม่ดีอะพูดง่ายๆมันก็พากันอะลงกันไปยี่สิบคนนะไปที่บ้านของชื่อบีแล้วกันในบี
อืมนามสมมุตินะ
ในบีนามสมมุติในบีเนี่ยเป็นหัวหน้าขุดกรุ
อืม
บ้านอยู่แถวแถวกรุวัดราชบูรณะหน้าวัดบุรณะละแถวแถวเจดีย์เจ้าไอ้เจ้ายี่นะบ้านอยู่แถวนั้นสมัยก่อนมันเป็นอยุธยามันเป็นป่า
อืมอืม อืม อืม ครับ
บ้านเรือนก็ล้างๆห่างๆกันอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เข้มงวดอะไรกันเท่าไหร่คนก็ไม่ได้มาอยู่กันเท่าไหร่เมื่อ
อืม ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนาะก็มาแบ่งกันที่บ้าน
อืม อืม
คุณเชื่อปะความโลภอ่ะมันแบ่งกันยี่สิบคนไม่พอคนในยี่สิบคนเนี่ยมันไปเรียกญาติมาอีกสิบคน
อือหือเป็นสามสิบคน
เป็นสามสิบคน
อืม
เพื่อที่จะมาแชร์สมบัติกันก็เอาเครื่องชั่งมาปรากฏว่าแบ่งกันได้คนประมาณสองกิโลครึ่ง
แบ่งสมบัติกัน สองกิโลครึ่ง
แต่ของชิ้นใหญ่ๆอ่ะมันเขาไม่ให้นะเขาจะให้เฉพาะหัวหน้า
อ่า
พวกศิลาภรณ์พวกเสื้อทองคำไอ้เสื้อทองคำเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเห็นนะตามให้การคนร้ายเนาะราชรถทองคำเงี้ย
อืม โอ้โห
สุพรรณหงส์ทองคำเงี้ยแล้วอะไรต่างๆพระสุวรรณมาลาหลายอันที่มันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวที่เราเห็นในนั้นนะมันมีหลายชิ้นนะ
ครับ อืม ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะอย่างที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์มันมีนอกเหนือกว่าเยอะกว่านี้ซึ่งเราไม่รู้อะแต่นี่เราฟังมาจากคำให้การของคนร้ายว่าเสื้อทองคำของพระมหากษัตริย์นี้หน้าตาเป็นยังไง
อืมอืม มีเยอะกว่านี้ อืม
ราชรถทองคำเป็นยังไงเออสุพรรณหงส์ทองคำเป็นยังไงหรือว่าพระมหามงกุฎทองคำที่ว่าชิ้นใหญ่กว่าในข้างในเป็นยังไง
เป็นยังไง อืม อืม
เราไม่รู้เพราะว่าพอมันแบ่งกันเสร็จสามสิบคนเนี่ยก็ลงไม้ลงมือจะแย่งกันจะถึงกันให้ได้คือ
อืม อยากได้อ่ะ
เออกูได้น้อยมึงทำไมได้มากมึงเอาทำไมชิ้นส่วนตรงนี้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ผลักกันไปผลักกันมาก็เอาปืนขึ้นมา
อืม อืม อุ้ย
ปืนขึ้นมาแต่คนมันก็เซกันมาไปทับเด็กๆก็ร้องเด็กร้องปุ๊บมันก็ว่าเอาเอาไงเอากันต่างคนต่างฉวยหยิบได้เท่าที่หยิบไปใส่ผ้าขาวม้ามัดแยกย้าย
ถ้างั้นมากกว่าสองกิโลป่ะ
มากกว่าสองกิโลครึ่งอ่ะเพราะว่าถ้าท่านนับไอ้หัวหน้าคนจุดขุดกรุนะ
อืม
ที่มันได้พวกเสื้อทองคำพวกราชรถทองคำอะไรก็ตามชิ้นใหญ่ๆอ่ะเขาจะไม่แบ่งให้นะเขาจะให้เฉพาะหัวหน้า
ใหญ่ๆอ่ะ อืม อืมอืม
หัวหน้าคนที่ไปแรกๆอ่ะจะได้ส่วนชิ้นเล็กๆอ่ะที่เราเห็นนะที่วงแหวนอะไรลูกตะกั่วหัวมะกำหรือเศษอะไรเป็นเออ
อืมอืม แบ่งกับพวก ลูกน้องอ่ะ
เออลูกน้องอ่ะและอีกสิบคนที่มันเกินมาเป็นสามสิบนั่นแหละได้
ครับ
ก็ได้เป็นแค่นี้อืม
ทีนี้พี่ก้าวระยะเวลาจากการที่ขุดกรุเสร็จแล้ว
อือ
แล้วจนตามทุกอย่างกลับมาเนี่ยใช้เวลาเวลาเท่าไหร่
อู้ตั้งแต่วันแรก
เหรอ
ทำงานเร็วมากนะเออเดี๋ยวกันนะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดโจรขึ้นใช่ไหม
อ๋อ
เริ่มจับวันที่ยี่สิบแปด
อ๋อนั่นแสดงว่าเขาก็รู้สิว่ามีคนมาขโมยกรุ
รู้สิจ้ามันเละเทะขนาดนั้นรอยตีนเต็มพระปรางเลย
อืมอืม
จนคนยี่ตั้งสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนขึ้นไปขนาดนั้นน่ะทำไมเขาจะไม่รู้ใช่ไหม
อืม อืม อืม
แต่เพียงว่ากรมศิลป์นะตอนแรกอ่ะเขาจะเจาะวัดราชบูรณะก่อนแต่ตอนนี้มันติดศิลามันชิ้นใหญ่เขาก็เลยเอาไว้ก่อนมันมันยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเขาก็เอาพักไว้ก่อนเขาเปิดแล้วนะเขาเปิดห้องแล้วนะแต่ว่ามันติดศิลามันขุดไม่ได้เขาก็เลยพักเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่อ่ะให้ตำรวจเฝ้าไว้ท่านหนึ่งแต่ตอนนี้ไอ้ตำรวจตัวเนี้ยก็เป็นใจ
ครับ อืมอื ม
ตำรวจร่วมด้วย
เอาจริงเหรอ
เออเขาบอกตำรวจร่วมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมด้วยเออ
โอ้โห
แล้วก็มีตอนวันที่ยี่สิบแปดหลังจากแบ่งกันเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องเล่านะพี่ก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงประการใดก็มีตำรวจท่านหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นคนเดียวที่เฝ้ากรุนั่นแหละ
อืม
ขึ้นมาแบบเมาแอมาเลยมาฟ้องสารวัตร
ว่า
เอาเครื่องพวกนี้มาโชว์ว่าได้แบ่งกันสองโลครึ่งใช่ไหม
อืม
มาโชว์ว่าประมาณว่าตัดพอว่าได้ส่วนแบ่งน้อยอะไรเงี้ยมาฟ้องอะไรเงี้ยด้วยความเมาหรืออยากอวดหรืออันนี้อันนี้อันนี้เราไม่รู้
อุ้ย โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออสารวัตรก็เห็นเขาบอกเฮ้ยไอ้นี่มันของโบราณนี่หว่ามันไม่ธรรมดาเนี้ยมึงเอามาจากไหน
อ๋อ
เขาก็รู้เลยว่ามาจากกรุวัดราชบูรณะ
อ๋อ
อ่า
มีส่วนแบ่งด้วย
มีส่วนแบ่งด้วยแล้วในเวลาใกล้เคียงกันในวันนั้นล่ะพระแสงขานชัยศรีปัจจุบันก็แสดงโชว์ใช่ไหมพระสุวรรณมาลาเธอเห็นแล้วใช่ไหมเออตอนแรกเนี่ยในเอนะคนที่หย่อนตัวลงไปนะเขาให้คำสัมภาษณ์เขาบอกว่าไงป่ะพระแสงขานชัยศรีไม่มีใครเอาเอาไปกองไว้ที่ตรงโคนต้นพุทราตรงหน้าพระปราง
อืม เห็นแล้วครับ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นของสูงของพระมหากษัตริย์
ไม่กล้าเอากลับบ้าน
ไม่กล้ากลับบ้านเพิ่งมีจิตสำนึกตรงนั้นอะ
อืมอืม
เออ
กลัวซะงั้นอ่ะ
กลัวซะอย่างนั้นอะจริงอย่างอื่นไม่กลัว
อืม อืมเออ
เออฉันก็งงนะ
เออ
เออผลสุดท้ายใครเอาไปรู้ป่ะไอหัวหน้าโจรน่ะไอคนที่เปิดกุอ่ะเอา
เออ
เอายังไงรู้ป่ะรู้ตรงไหนป่ะมันเอาไปลำที่ตลาดหัวรอเอาดาบพระแสงดาบอ่ะ
ไปลำ
ไปลำที่ตลาดหัวรอคือสติไม่เหลือแล้วอะ
อุ้ย
สวมพระสุวรรณมาลาน่าจะอันเนี้ยที่เราเห็นในอันเดียวอะแล้วก็พระแสงดาบเอาไปลำบ้าบอเพี้ยนไปเลยนั่นแหละเขาจับได้เพราะตรงนั้นด้วย
หัวหน้าโจรเนี่ยนะพี่
หัวหน้าโจรเนี่ยแหละหัวหน้าเปิดกรุเนี่ยแหละเออ
เอาไปไม่กี่วันเองนะ
เขาบอกว่าไม่เกินสองสามวันมั้งอืมเอาดิของเขาแรงเนาะ
โอ้โหเอาดิ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ของเขาแรงนะ
ครับ
เออแล้วตอนเนี้ยเขาก็เลยจับได้ว่าอันเนี้ยเป็นพระแสงพระแสงเนี่ยเดินทางมาเยอะเลย
อืม
<laughs> เดินทางมาเยอะมากนะเออกว่าจะเอามาโชว์ได้ในพิพิธภัณฑ์
ครับ
ก็ตอนแรกอ่ะลุงเอในเอเนี่ยลุงเอเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ามันไม่มีใครเอามันวางที่ต้นคนพุทรา
อ๋อ
ก็แยกย้ายกันกลับแล้วก็ไม่มีใครเอาที่ไหนได้ไอ้หัวหน้าโจรอ่ะมาเอามารู้เรื่องแตกตอนที่มันเอาไปลำที่ตลาดหัวรอเออสวมพระสุวรรณมาลาด้วยนะไปกับลูก
อ๋อ มาเอา เรียบร้อยเออ เออเออ
ไปลำใหญ่ป้อเลยเขาบอกว่าคิดว่าคนเมาเขาบอกให้ไม่เมาด้วยว่ะแล้วเขาดูของที่มาลำเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ของเก๊นี่
อ๋อ
เขาก็ดูเป็นนะเขาก็
อ๋อ
โจดจันกันนะสมัยก่อนนะเนาะเออทั้งตลาดเรียบร้อยเรื่องก็รู้อ่ะเพราะว่าเขาจ้องอยู่แล้วนี่เพราะว่าของมันยังอยู่ในพื้นที่
อ๋อ เรียบร้อยตำรวจรวบ อืม ครับ
แล้วส่วนหนึ่งก็เอาไปหลอมที่ตลาดหัวรอหลอมกันทั้งวันทั้งคืนเพื่อทำลายหลักฐาน
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละทำให้ศิลปะของอยุธยาของเราเนี่ยเสื่อมหายไปตรงนั้นเยอะมากเลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
ครับ
น่าเสียดายมากๆที่เราไม่ได้เห็นโบราณวัตถุที่รุ่นปู่ย่าตายายชิ้นสำคัญสำคัญน่ะ
ชิ้นสำคัญ อืม
ที่เขาทำเอาไว้ให้อ่ะ
ครับ
เอาไปทำลายหมดหัวแก้วหัวแหวนพวกเพชรนะพี่เคยได้ยินนะไม่เอาทิ้งหมดเลยมันไม่เอามันเอาแต่ทอง
อืม โอ้โหนั่นของมีค่าเลยนะ
นั่นคือของมีค่าเลยนะเพชรตาแมวเม็ดหนึ่งอะเท่าไหร่แล้วสมัยเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเม็ดเท่าถั่วงอกเงี้ยเม็ดเท่าถั่วเขียวเนี่ยสี่ห้าหมื่นนะจ๊ะ
ของมีค่าเลยนะ อืม อืม โอ้โห
แล้วนะของในพิพิธภัณฑ์นี่เท่านิ้วโป้งนี่จ้ะเท่าไหร่
อันนี้ใหญ่นั่นน่ะ
อันใหญ่นั่นน่ะยี่สิบล้านอยู่ไหมอะ
โอ้โเออเออ
ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะไม่รู้กี่ร้อยกะลัดอะที่เธอทายถูกอะเป็นสังวานอะ
สังวาน
เออนั่นแหละ
เออจริงๆแล้วเราก็ไม่ทราบหรอกฮะว่าหัวหน้าโจรเขาเจออะไรแปลกๆแต่ว่าสิ่งที่คนตลาดหัวรอเขากล่าวโจษจันกันตอนนั้น
อืม อือฮึ เนี่ยเป็นเรื่องเป็นตำนานไปเลยว่าเรื่องที่ที่ลำพระแสงดาบที่ตรงตลาดหัวรอตรง
บ้าเลยอ่ะเฮี้ยนเลย อ๋อ อ๋อ
ตรงตลาดนั้นนะเป็นเรื่องที่โจษจันที่สุดลองลองไปถามเขาดูสิ
ครับ แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่เห็นก็คือในห้องจัดแสดงจะมีเหมือนกับเจดีย์ที่ครอบ
ค่ะ อือฮึ
เจดีย์ทองแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงนั้นนั่นคือชั้นที่ลงไปอีกถูกไหมฮะชั้นสาม
อือฮึ ใช่ ชั้นสาม ซึ่งโจรไม่ได้แตะต้องเลยตรงนั้น
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ถึง
ไอ้สองเด็กสองคนนี้เข้าไม่ถึง
มันขึ้นก่อน
อืมผมจะบอกว่าสิ่งที่แปลกก็คือเมื่อกี้ผมไปยืนดูตรงเจดีย์ซึ่งซึ่งเป็นอะคริลิกขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะอันนั้น
อ่าอ่า อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะจ๊ะ
นะฮะแล้วก็จะมีใบทองคำ
อืมใบลาน
ที่จานน่าจะเป็นจารึก
จารึก จารึกชื่อของที่พระเจ้าอยู่หัวเขาเรียกว่าใบลานทองคำหรือว่าพระสุพรรณบัตรที่พระเจ้าแผ่นดินมอบให้กับเชื้อพระวงศ์ที่เป็นพระองค์เจ้าขึ้นไปหรืออำมาตย์เสนาบดีชั้นสูง
อ่า ครับ ครับแล้วผมจะบอกว่าผมไปยืนดูเพราะอะไรด้วยพี่ก้าวลายมือโคตรเหมือนผมเลย
ค่ะ อ่ะเขียนไว้หรือเปล่า
มีกระดานไหมเดี๋ยวผมเขียนให้ดู
เขียนไว้หรือเปล่าคล้ายๆเลขเจ็ดขอขวดอะไรประมาณนี้แหละภาษาอยุธยาเนาะ เออใช่
อ้าว
ใช่
นี่แล้วถ้าลองไปดูข้างบนนะตรงแผ่นทองนะ
ใช่
จะเป็นตัวเนี้ย
เออ
ตัวท้ายอ่ะจำได้แล้วเหมือนลายมือผมเด้เลยเอาจริง
เขาใช้เหล็กจานนะนะสมัยก่อนเหล็กจาน
ใช้เหล็กจาน ใช้เหล็กจาน
เหล็กจานบนเขาเรียกลานทอง
อ่า
ลานทองหรือพระสุพรรณบัตรนะคะ
ครับหรือว่าผมลายมือไปน่าจะเหมือนคนโบราณแหละคือผมเป็นคนเขียนหวัดอยู่แล้ว
หรือเธอเธอเธออาจจะเป็นผู้ร่วมสร้างกรุในครั้งหนึ่งก็ได้
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
อาจจะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มาเธอก็มาอยุธยาบ่อยพี่ก็มาอยุธยาบ่อยเนาะ
ไม่รู้ มาบ่อยมาบ่อยมาบ่อย
เราก็เชื่อในเรื่องของสัญญาเก่านะคะ
ครับเออแล้วผมได้ลงไปในกุด้วย
โอ้เธอลงไปใช่ไหมคราวนู้น
เออลงลงสิ
โชคดีนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ลงแล้วจ้ะ
ไม่ลงแล้วอ่ะอันนี้เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อนะประมาณนี้แหละประมาณนี้ที่จำได้แล้วลายมือดันเหมือนผมด้วย
ไม่ลงแล้วจ้ะเรื่องความปลอดภัย อืมอืม อืม
อ๋อ
อืมน่าแปลกเนาะ
แต่ไม่รู้ตัวอะไรนะ
เออเออ
อ่าอ่าอ่าโอเค
อาจจะเป็นสัญญาเก่าความจำเก่าของเธอก็ได้
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ
นะ ถูกต้องทีนี้เรื่องเล่าของในการที่พอขโมยไปมันก็มีบางส่วนที่เล็ดลอดออกไป
ค่ะ
แน่นอนแล้วฮะบางคนเขาเอาไปขาย
ค่ะ
ร้านทอง
ค่ะ
เอาไปขายเศรษฐีมีตังค์
อ่า
แล้วมีเรื่องเล่าไหมฮะพี่ก้าวว่าพอร้านทองได้ไปแล้วหรือเศรษฐีได้ไปแล้วมีอะไรที่ผิดปกติบ้างไหมครับ
ก็เขาบอกว่าที่ตลาดหัวรอร้านทองอะเนาะไฟไหม้แต่ว่ามันเกิดเหตุไฟไหม้หลังจากเหตุการณ์นั้นอะประมาณสิบกว่าปีเขาบอกว่าไม่ได้แบบทันทีทันใดนะ
อืม ครับ
มันก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้เราก็ไม่รู้ว่าเคสนี้มันจะเกี่ยวกับสมบัติความอาถรรพ์ของ
อืม
สมบัติหรือเปล่า
อืม
อันนี้พี่ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่ลุงเออะคนที่ลงไปอะนะเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเพื่อนเขาอะบรรดาอีกสามสิบคนในนั้นนะไม่ได้ตายดีสักคน
เหรอ
มีเรื่องให้เป็นไป ค่าใช้จ่ายในการที่ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายนะเวลาการเดินทางหลบหนีอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาสมบัติเนี่ยขายกิน
อืม อืม
มั่งขายเป็นค่าเดินทางมั่ง
อืม
หมด
ไม่มี
ไม่มีใครรวยเพราะว่าใช้ในการหลบหนีเพราะว่าทางการเขาเอาจริง
อืม
เขาทำทันทีเลยนะ
อืม
ก็ดึงได้มาแค่นั้นนะอืม
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานจากปากต่อปากมาจนถึงทุกวันนี้
อือฮึ
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไป โอเค กู่วัดราชบูรณะเราเข้าใจแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เราได้เห็นของจริงผมดีใจนะ
ค่ะค่ะ
ที่วันนี้ได้มาเห็นของจริง ได้มาเห็นแบบ วันนั้นยังเสียดายเลยตอนที่ลงไปเสร็จปุ๊บผมขึ้นมาดูภาพ
อือฮึ
ที่อยู่บริเวณน่าจะชั้นสองมั้ง
กรุชั้นสองค่ะ
ใช่ที่จะมีภาพให้ดู
จิตรกรรมฝาผนัง
ถูกต้อง แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเห็นของจริงจังเลยอะแต่พอวันนี้ได้มาเห็นของจริง
อือฮึ
เอาผมใช้คำนี้กันนะ สวยกว่าในภาพอีก
ใช่สวยกว่าแล้วก็ถ้าคุณลงไปในตอนนี้นะคือภาพมันจะเริ่มดำหมดแล้วเพราะลงลาขึ้นเพราะยามน้ำท่วมบ่อยนะคะแล้วภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพจำลองในสมัยปี
ครับ อืม อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนที่จะน้ำท่วมใหญ่
ครับ ครับ
มันก็เลยค่อนข้างสมบูรณ์นะคะมาดูในพิพิธภัณฑ์ได้ก็เหมือนกันเขาจำลองมาหนึ่งต่อหนึ่งส่งไปทำถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะเมืองชิบะ
อืม ดูเหมือนกัน ครับ ครับ ทีนี้แน่นอนพอเรื่อยๆต่อมาอีกในช่วงยุคของอยุธยาตื่นทอง
ค่ะ
คืออะไรพี่เก้า
ตื่นทองมาตื่นตั้งแต่กุวัดราชบูรณะนี่แหละปี สองพันห้าร้อย อ่ะ
อ่า
ถ้าได้ดูหนังสือพิมพ์พาดหัวนะสมบัตินเรศวรตอนแรกเขาเข้าใจว่าเป็นสมบัติของในสมัยพระนเรศวรเพราะตอนนั้นมันสับสนกันไงว่าเป็นอูยุคตื่นทองสมบงสมบัติมันตื่นตั้งแต่ปี
อ๋อ อ๋อ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วกรุวัดมหาธาตุที่แตกก่อน
อืมอืม
ที่เราไปดูนะ
อืม
แต่ละพอมากรุที่สองคือวัดราชบูรณะยิ่งแตกเข้าไปใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยตอนแรกเขาคิดว่าทองหมดจากอยุธยาแล้วเพราะว่าเราขุดกันมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากจนถึงมาสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนกลางตอนปลายก็ยังขุดกันอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม อืม
ทุกคนก็คิดว่าไม่มีแล้วพอมาในปี สองพันห้าร้อย เพราะว่าสภาพมันไม่หลงเหลืออะไรแล้ว
อืม
พอมาเจอไอ้ข่าวนี้แล้วก็มาเจอขุดได้เห็นทรัพย์สินนี้ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ขุดกันอีก
อืม
ก็ขุดกันอีกมันเป็นเหมือน
ครับ
fever นะ
อืม อืม
ว่าถ้าตรงนี้มีตรงนั้นก็มีเหมือนกุวัดราชบูรณะที่แตกเพราะว่ากุวัดมหาธาตุมีเพราะฉะนั้นกุวัดราชบูรณะก็ต้องมีเหมือนกัน
อืม
อืมนี่แหละคือยุคตื่นทองเพราะฉะนั้นมันก็ขุดกันไปหมดอะค่ะไม่เหลือ
อืม ครับ ครับ
แต่สมัยก่อนนะพระเนี่ยไม่ค่อยมีราคามันจะเอาพวกโลหะมากกว่าโลหะจะมีราคามากกว่าเป็นเงินเป็นทองเป็นสำริดหรือเป็น
อืมอืม อืมอืม
ภาชนะอะไรต่างๆมันขายได้ไง
อืม
แต่ว่าพระเครื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเนื้อดินอะไรเงี้ยก็ยังไม่เป็นที่นิยมในสมัยนั้นนะก็เหลือเห็นเห็นเขาเล่ากันนะเคยอ่านเจอว่าก็ทิ้งกันเกลื่อนไปหมดนะพระคงพระเครื่องพระเนื้อดินพระกุวัตไกพระอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม โอ้โฮ
ก็ไม่ได้อะไรมาตอนหลังพอของเพชรทองอะไรหมดแล้วก็มาเล่นพระต่อ
อา อืมอืม
เออ ประมาณนี้ค่ะ
นะซึ่งแน่นอนว่า โอ้โฮ ผมเชื่อว่าตอนนั้นคนอยุธยาก็เฮโลกันขุดเลย
ความโลภมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะจริงๆ
อืม อืม
คนเรานะกิเลสอ่ะเออมันทำได้ทุกอย่าง
ครับ
มันจะยังฆ่ากันเลยเห็นไหมยี่สิบคนไม่พอมาเพิ่มอีกสิบคนไม่ให้
อืม
พ่อแม่พี่น้องกันมาเออถ้าไม่ให้เดี๋ยวมันก็จะไปบอกตำรวจมันก็ต้องจำใจแบ่งสมบัติกันไปอีกใช่ไหมเออนี่แหละมันก็ไม่มีอะไรดีเข้าที่ลุงเอบอกอะย้อนไปนี่ที่เทอมถามว่าประสบเหตุอะไรบ้างไอ้สามสิบคนนั่นนะเขาบอกว่าบางคนก็เป็นคนไข้ติดเตียงบางคนก็เกิดอุบัติเหตุตายกระทันหัน
อื ม อืม ครับครับ อ้อ อืมอืม
บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตบางคนก็เข้าคุกออกคุกโดยเฉพาะลุงเอเนี่ยเขาบอกว่าเข้าออกคุกเจ็ดครั้ง
โอ้ยทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยเขาคิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์สมบัติอันนั้นมากกว่าจริงๆเนี่ยถ้าถามพี่ว่าสมบัติอันเนี้ยที่เราคุยกันข้างบนอะว่าสมบัติอันเนี้ยมีคำสาปไหมอันนี้พี่ไม่รู้แต่ว่าสมบัติที่น้องเห็นกันข้างในกันนั้นอะ
อืม
เป็นสมบัติที่บริสุทธิ์เพราะว่าเขาให้โดยเขาสละแล้วจิตเขาถวายเป็นพุทธบูชาแล้วเขาไม่ได้หวงเขาไม่ได้รักกับสมบัติชิ้นนี้แล้วเขาถวายเป็นพุทธบูชาแล้วนะคะคือจิตเขาบริสุทธิ์
อืม จิตบริสุทธิ์
อืมแต่พี่ไม่รู้ว่าไอ้คนที่มันโดนอ่ะมันโดนจากอะไร
อืมเพราะไม่
ปู่โสมหรือเปล่า
ไม่รู้
เออปู่โสมหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้
อืม อืม
อ่ะแต่นี่เรามาเข้าเรื่องไอ้เรื่องเนี้ยพี่ก็ข้องใจเหมือนกันปู่โสมมีจริงไหมทำไมถึงกรุวัดราชบูรณะโจรถึงเข้าไปได้
ปู่ อ่าอ่าอ่า
สงสัยไหม ไหนบอกว่าปู่โสมดูแลเออเฝ้าทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยได้มาแตกเมื่อห้าร้อยสามสิบสามปีล่วงมาถ้านับตั้งแต่หนึ่งเก้าหกเจ็ดกรุวัดราชบูรณะจนถึงปีสองพันห้าร้อยก็ห้าร้อยสามสิบสามปีทำไมมันรอด
อ้าวต้องเฝ้าทรัพย์สิ อืม อ๋อโอเค ครับ รอดมาเป็นร้อยปีอ่ะ
รอดน้ำรอดฝนมาสี่ห้าหกร้อยปี
อ๋ออ๋อ
รอดมาได้ยังไงถ้าตั้งโดอยู่อย่างนั้นอันเดียวเพราะว่าพระปรางมหาถล่มไปแล้ว
ครับ อ๋อ
ก็ตั้งโดเดอยู่ตรงนั้นอะรอดมาได้ไงอะเออ
อ๋อ แล้ววันหนึ่งอยู่ๆมีคน
มาแตกเออ
มีคนเข้ามามาขุดกุซะงั้นอ่ะเอาแล้วทำไมอ่ะปู่โสมไปไหนล่ะ
เออ เออแล้วปู่โสมทำไมไม่ทำงาน
อ๋อ
ปู่โสมเกิดอะไรขึ้นกับปู่โสมถูกไหม
ครับ ทำไมพี่ก้าวว่ายังไง
ตามที่พี่สันนิษฐานอันนี้อ่าถ้าเพื่อนๆหรือทุกคนที่ไม่รู้จะคิดตามเราหรือเปล่านะเราคิดว่าไอ้หัวหน้าขุดกรุเนี่ยในอดีตชาติอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะมันเป็นผู้ร่วมสร้างกรุอันนี้ขึ้นมา
อืมอย่างที่พี่ก้าวเคยบอกว่าปู่โสมเนี่ยจะเฝ้าทรัพย์แล้วก็จะดูแลรักษาจนกว่าเจ้าของหรือคนที่มีส่วนร่วมเข้ามา
ถูก เจ้าของเดิม ส่วนเกี่ยวข้องในสมทรัพย์สมบัตินั้นในการสร้างปูชนียสถานสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับโบราณสถานหรือว่าทรัพย์สมบัตินั้นนะ
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ
มา
อ๋อ
ก็จำเป็นต้องเปิดทางไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดในรูปโจรหรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเขาจำใจต้องเปิด
โอเค
เหมือนกับมนตราเหมือนกับตะข่ายมนตราเขาเออถูกผูกสลายลง
นะ อืม มาถูกสลายลง อ่า
โดยที่ปู่โสมจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามก็ต้องสลายลง
ตาม
ตามกลไกของมน <laughs> เวทมนต์หรืออะไรทำงานสักอย่างหนึ่ง
อ่าสักอย่างหนึ่งถ้าเราเชื่อแบบนั้น
เราเชื่อแบบนั้น
นะเอาคุณผู้ชมตอนนี้ที่เรานั่งสัมภาษณ์กันอยู่ฝนตกฮะ
อ้าวตกแล้วเหรอ
ฝนตกครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในไหม
อ่าได้เลย
เข้าไป นะเราย้ายมาจากข้างล่างนี่ตอนนี้ขึ้นมาบนอาคารแล้วตรง่นี้อาคารอะไรครับพี่ก้าว
ใช ตรงนี้เป็นอาคารสร้างใหม่ค่ะส่วนนี้เพิ่งสร้างประมาณปีกว่านะคะตรงนี้จะเป็นที่ขายบัตรสมัยก่อนขายตั๋วข้างในสมัยก่อนขายตั๋วข้างในเนาะตอนนี้เขาก็มาขายตั๋วข้างนอกแล้วตอนนี้
อ๋อ อ๋อขายตั๋ว อ่าอ่า ครับ อืม
มันจะเป็นอาคารที่เชื่อมต่อจากอาคารเก่าคืออาคารนี้คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาต้นฉบับสร้างเสร็จเมื่อปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสี่
ครับ
ที่ที่พี่เกริ่นไว้ตั้งแต่คราวแรกในคลิปแรกอะเนาะ อี พี แรกที่ว่าได้มาจากการขายพระ
อืมอืม
เออเปิดเปิดให้เช่าพระแล้วเอาเงินมาสร้างพิพิธภัณฑ์ได้เงินมาประมาณสามล้านสี่แสนกว่าบาท
ครับ โอ้แล้วก็เอามาสร้างอาคารใหม่
นะคะมันเยอะ สร้างเอออาคารใหม่ได้สองอาคารเลยนะ
ครับครับ
เออเงินจากการขายพระเพราะว่าพระที่เราได้จากกุวัดราชบูรณะเนี่ยเยอะมากเป็นแสนแสนองค์แต่นี้พิมพ์มันซ้ำๆกรมศิลป์ไม่รู้เขาจะเก็บไปทำไมเพราะว่าเขาก็เลยเอามาเปิดให้เช่าบูชาดีกว่าได้เอาเงินมาแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยก่อนที่จะมาสร้างตึกอันเนี้ยสร้างอาคารนี้ก็ได้มาจากกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านเสด็จมาดูสมบัติท่านเสด็จมาวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนปี
อืม ครับ
สองพัน พันห้าร้อย
อืม
หลังจากกรุแตกไม่กี่เดือนเอง
อืม
ท่านเสด็จมาดูเลยแล้วท่านก็มีพระราชดำริว่าควรจะสร้างพิพิธภัณฑ์
อ่า
เพื่อเก็บสมบัติอันนี้ไว้
อ่า
ซึ่งทำให้คนที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะก็เลยคิดว่าเออทำยังไงถึงจะได้เงินก็เลยเอาพระไปให้เช่าแล้วก็เอาเงินมาสร้างพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บของอยุธยาแล้วพอมาวันที่
อืม อืม
ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่ พี่นี่จำแม่นเลยนะท่านเสด็จพระราชดำเนิน
มาที่นี่
มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาเปิดแล้วท่านพูดว่าสมบัติของที่ไหนก็ควรจะให้อยู่ที่นั่น
อืม อืม
ไม่ควรที่จะไปที่อื่น
อืม
ให้รวบรวมกันไว้ให้ดู
อืม
แล้วก็เหมือนกับเป็นโมเดลเลยอันนี้คือเป็นตัวอย่างเลยนะท่านภูมิใจมากที่ว่า
เหรอ
น่าจะเป็นแห่งแรกที่สร้างเสร็จสมบูรณ์เพื่อจะเก็บสมบัติโดยเฉพาะของอยุธยา
อ๋ออ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะคือที่เราเคยได้ยินพี่ก้าวก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครพระนคร
พระนคร เออ
หรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแต่ละจังหวัดไปแต่ที่นี่ใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ค่ะ แห่งชาติเจ้าสามพระยา
ทำไมอ่ะ
ตั้งเพื่อเป็นเกียรติของพระเจ้าสามพระยาเพราะสมบัติเป็นของเจ้าสามพระยา
อ๋อ
เสียส่วนใหญ่นะคะคือไม่ได้มีของพระเจ้าสามพระยาอย่างเดียวเดี๋ยวพออันนี้รีโนเวทเสร็จนะคะก็จะมีของอื่นๆที่เก็บมาได้จากวัดต่างๆในอยุธยาอีกนะคะให้ให้มาได้ชมกันรวบรวมกันแต่ในนี้เนี่ยทำไมสมบัติของเจ้าสามพระยาถึงโด่งดังเพราะเป็นทองไง
อ๋อ ครับมารวบรวม อืม
ทองเป็นโลหะมีค่า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็มีศิลปะชั้นสูงในเชิงชั้นครูที่เราเข้าไปดูนะมันมันสวยอะ
ครับ ครับ อืม
แล้วมันมีมีมีที่มาที่ไปเออ
อืม นะฮะคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละครับว่าในการมาอยุธยามีหลายสถานที่เป็นโบราณสถานก็ดีหรือรวมไปถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ดีมีของเก่าๆซึ่งบรรพชนของเราได้เก็บเอาไว้ให้เราได้ดูเอาไว้
ใช่ ค่ะ
บางที่อยู่ในกรุบ้างแหละถูกขุดขึ้นมาเจอถ้าใครมาที่อยุธยาผมว่ามีสถานที่เที่ยวเยอะเลยอ่ะ
เยอะมากๆเลยก็อยากฝากคนรุ่นใหม่ๆคือเจนใหม่ๆนะให้มาดูพวกเนี้ย
ครับ
ไว้เป็นอนุสรณ์เตือนความทรงจำว่าเราทุกคนต้องมีรากเหง้า
อืม อืม
รากเหง้าของเรามาจากไหน
ครับ
เรามีบรรพชนที่เสียเลือดเนื้อและชีวิตบุรพกษัตริย์กี่พระองค์ที่เสียเลือดเนื้อและชีวิตและบรรพชนไทยทหารหาญต่างๆกว่าจะรวบรวมแผ่นดินของเราให้เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นปึกเป็นแผ่นอยู่มาเนี้ยเราเสียสละมามากขนาดไหน
อืม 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 ครับ
นะคะอันนี้อยากให้ทุกคนระลึกถึงด้วยนะคะ
อืม ครับแล้วก็มาด้วยความเคารพนอบน้อม
ใช่เคารพสถานที่
บางคน ใช่ไปตามเขาเรียกโบราณสถานไปปีนป่ายนู่นนี่นั่นไปขีดเขียนนู่นนี่นั่น
อันนี้ไม่สมควร
ไม่ดีนะ
ไม่ดีเท่ากับทำร้ายทำร้ายเหมือนกับทำร้ายผลงานศิลปะเหมือนกับดูถูกอะ
ถูก
ดูถูกช่างก่อสร้างสถาปัตยกรรมเขาเรียกอะไรนะพวกบรมครูต่างๆในการทำอ่ะ
ครับ อืม
อืมพี่ว่าเป็นการดูถูก
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วอยากให้มาเห็นกับตาจริงๆเลยคือเอาจริงๆนะวันนี้ผมมาเห็นแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมดีใจเนี่ยได้มาเห็นพระแสงขรรค์ได้มาเห็นเอ่อ
ค่ะ เครื่องราชูปโภค
เครื่องราชูปโภคได้มาเห็น
พระสุวรรณมาลา
พระสุวรรณมาลาแล้วก็แหวนแล้วก็เครื่องประดับต่างๆเมื่อสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไป
พระปรางทองคำ
พระปรางทองคำกี่ร้อยปีนะพี่
ถ้านับสร้างจนถึงณปัจจุบันนี้หกร้อยหนึ่งปี
หกร้อยหนึ่งปีย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องมืออันทันสมัยไม่มีอะไรอำนวยความสะดวกสบายอะไรทุกอย่างทุกสิ่งรังสรรค์มาด้วยความตั้งใจ
ถูก ครับ มือ
มือล้วนๆและความตั้งใจล้วนๆมันมันฝังอยู่ในจิตวิญญาณของวัตถุโบราณชิ้นชิ้นนั้น
ล้วนๆครับ อืมอืม
ซึ่งเรามองออก
ครับ
ว่าเขาตั้งใจขนาดไหน
ถูก อยากให้มาเห็นจริง ๆ เลยอะ
อืม
ด้ามพระแสงขรรค์ อยากให้มาเห็นปลายหัวแหวน
อือหือ
อยากให้มาเห็น โอ้โฮ ทุก ทุกอย่างที่
ทุกอย่างแล้วมันมีมันมีเรื่องเล่าในนั้นไง
ที่คนสมัยเมื่อก่อนนะ ถูกถูก
คือแทนที่เราจะเดินผ่านไปเราสะกิดนิดนึงว่า อันเนี้ยเขาใช้สำหรับทำอะไร
อืม
อ่ะกระโถนนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรอ๋อเขาเอาไว้บ้วนน้ำหมาก
อืม
เพราะคนอยุธยาสมัยก่อนกินหมาก
อืม ครับ
ปากแดงใครไม่กินหมากหาผัวหาเมียไม่ได้นะจ๊ะเออเขา
ครับ อืม แล้วของทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ที่นี่
ใช่
ผ่านการใช้มาหมดแล้ว
ใช่เครื่องราชูปโภคของพระมหากษัตริย์ใช้มาอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม นะครับ
ใช้มาอยู่แล้ว
วันนี้ก่อนจะจากลาไป พี่ก้าวฝากเพจหน่อย ติดตามพี่ก้าวได้ทาง่ไหน
อาฝากเพจนะคะเหมือนเดิมนะคะ เพจเสน่ห์โยเดียนะสบายสีชมพูนะคะ
นี่
อีกเพจหนึ่งก็คือเพจรักอยุธยาเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็ฝากช่องไว้นิดนึงช่องเสน่ห์โยเดีย
ครับ
คือตามไว้เถอะเดี๋ยวลงมั่งไม่ลงมั่งไม่เป็นไรก็พิมพ์ไว้เสน่ห์โยเดียใน YouTube อะเนาะ
อืม อืม
เออพิมพ์ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปจอยกันในนั้นนะคะ
ครับ ได้เลยวันนี้ขอบคุณพี่ก้าวมากๆครับ
ด้วยความยินด
ขอบพระคุณมากครับ
ี
แล้วก็ฝากติดตามรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการ วันนี้ผมนัทผีแล้วก็พี่ก้าวแห่งเสน่ห์โยเดีย
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เจอกันนะคะที่อยุธยา